นั่นเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อนานมาแล้ววันหนึ่งเธอตกลงมาจากฟากฟ้าผู้คนต่างแหนมองดูดวงดาวดวงดาวและดวงจันทร์ส่งธิดาของพระเจ้าผู้ยินดีเป็นเพื่อนของมนุษย์แสงจันทร์และแสงดาวกลายเป็นรถม้าของเธอและโลกทั้งใบก็กลายเป็นสวนของเธอนกถือมเมล็ดพันแห่งความเมตตาและดอกไม้สารบทเพลงแห่งความรักนี่คือวิธีที่นางได้เกิดมาในโลกใบนี้ ดำเนินชีวิตบนโลกเติบโตมาพร้อมกับมนุษย์และเติบโตมาพร้อมกับโลกตอนนี้จุดจบกำลังจะมาถึงแล้วตอนนี้ถึงเวลาที่จะกลับมาแล้วอําลาโลกที่สวยงามใบนี้จากนี้ไปดวงดาวจะส่องแสงเพราะฉันอยู่ตรงนี้หลังจากนี้ดอกไม้นับร้อยจะบานเพราะฉันไม่เคยจากไปโปรดสารลูกธนูดอกไม้และความรักของฉันให้เป็นเมล็ดพันธุ์ใหม่และนำมันมาสู่แผ่นดินอันเหี่ยวเฉา จากนั้นให้มันเบ่งบานเป็นดอกไม้นิรัน์และไร้ที่ติของมนุษย์ฉันชื่ออลิเซียทนายความดั้งเดิมทนายความของมนุษย์นั่นเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อนานมาแล้ววันหนึ่งเธอตกลงมาจาก,ากฟากฟ้าผู้คนต่างแหน,นมองดูดวงดาวดวงดาวและดวงจันทร์ส่งธิดาของพระเจ้าผู้ยินดีเป็นเพื่อนของมนุษย์แสงจันทร์และแสงดาวคือรถม้าของเธอ โลกทั้งใบคือสวนของเธอนกถือมเมล็ดพันธ์แห่งความเมตตาและดอกไม้สารบทเพลงแห่งความรักนี่คือวิธีที่นางได้เกิดมาในโลกใบนี้ดำเนินชีวิตบนโลกเติบโตมาพร้อมกับมนุษย์และเติบโตมาพร้อมกับโลกจุดจบกำลังจะมาถึงแล้วถึงเวลาที่จะกลับมาแล้วอำลาโลกที่สวยงามใบนี้จากนี้ไปดวงดาวจะส่องแสงเพราะเธออยู่ตรงนี้ หลังจากนี้ดอกไม้นับร้อยจะบานเพราะเธอไม่เคยจากไปโรดสารลูกธนูดอกไม้และความรักให้เป็นเมล็ดพันธุ์ใหม่และนำมันมาสู่แผ่นดินอันเหี่ยวเฉาจากนั้นให้มันเบ่งบานเป็นดอกไม้นิรันดร์อันไร้ที่ติของมนุษย์ฉันชื่ออลิเซียทนายความดั้งเดิมทนายความของมนุษย์